ร้อยครับโอ้โหอ่อนแอนครับ อ่อนแอน เรียบร้อย อ่อนแอนครับโอ้โหกัดน้ำลงครับ ยอดครับ ช็อตครับ โอ้โห ตัวนี้ บอกเลย โอ้โห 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 แรงดีมากครับ อุ้ย มุดแล้ว ตัวนี้ บอกเลย ไหน ไหนให้ช่อนครับ ลากขึ้นเลย ลากขึ้นเลย ตอนนี้ไซส์ครับ โอ้โหอีพ่อยไม่ พ่อยไม่ โอ้โห ดูครับ ออนแอน โอ้โห ตัวนี้บอกเลยห้ากว่าแน่นอน สุดยอดครับผม ว้าวสุดยอด